สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 25 นะครับผม สำหรับวันที่ 25 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 6 นะครับผมและก็ 7สำหรับ 7 นะครับผมมา 37 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สำหรับ 6 มา 26 นะครับผมในรอบ VIP นะครับผม 3 ตัวก็เกือบแตกนะครับผม 037 แอดมินให้ 317 แล้วก็ 581 แอดมินให้ อยู่ที่ 875 นะครับผมผิดไปอย่างละแต้มนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 26 มันจะให้รูดอยู่ที่ 4 และก็ 6 นะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผม สำหรับ 4 4 1 4 2 4 3 4 5 และก็ 47 นะครับผม สำหรับ 6 6 1 6 3 6 4 6 5 และก็ 68 นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับ ชุดเบิ้ลนะครับผมสำหรับเบิ้ลนะครับผม 44 66 11 55 และก็ 88 นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 642 143 864 และก็ 261 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ